ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้เราก็จะมา พูดถึงสาเหตุในการที่ว่าทำไมเนี่ยเราอะถึงย้ายกลับมาอยู่ที่ประเทศไทยนะ เพราะว่าหลังจากที่เรากลับมาเนี่ยก็คือจะเจอคำถามเหล่าเนี่ยมากมายเลยว่าเพราะอะไรสาเหตุอะไรทำไมถึงตัดสินใจกลับมา รวมไปถึงว่า กลับมาแล้วเนี่ยก็คือยังทำงานที่บริษัทเดิมอยู่หรือเปล่าหรือยังไงนะ ก็อยากจะบอกเลยนะว่าเราตัดสินใจลาออกจากบริษัทเดิมด้วยนะ คือจริงๆบริษัทเดิมของเราเนี่ยที่อยู่ที่ญี่ปุ่นอะนะ ก็มีสาขาอยู่ที่ประเทศไทยเหมือนกัน ซึ่ง plan ตั้งแต่แรกเลยตอนที่เข้าสมัครงานที่บริษัทเนี้ย เราก็ตั้งใจไว้นะว่า เราเนี่ยอยากจะ กลับมาทำงานที่บริษัทเนี้ยแหละที่ประเทศไทย คือเราก็รู้สึกว่าเออทุกอย่างมันก็ดูโอเคงานเราก็สนุกกับมันผู้คนหรือว่าเพื่อนร่วมงานเราก็ โอเค รวมถึงเราเคยถูกส่งตัวมาเอ่อทำงานเนาะที่ประเทศไทยด้วยเงี้ยทำให้เราได้รู้จักเพื่อนร่วมงานในบริษัทนี้ซึ่งเป็นคนไทยแล้วก็รู้จักกับหัวหน้าที่เป็นคนญี่ปุ่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออมันคงจะดีนะถ้าเราได้แบบกลับมาทำงานที่บริษัทนี้ที่ประเทศไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยอะไรหลายๆอย่างมันเลยทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปนะตอนสุดท้ายเราก็เลยตัดสินใจที่จะลาออกเลยนะแล้วก็เริ่มต้นในการหางานใหม่แล้วก็ย้ายกลับมาที่ประเทศไทยนั่นเองและเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะมาพูดถึงสาเหตุหลักใหญ่ๆนะที่เราตัดสินใจในการที่จะย้ายกลับมาอยู่ที่ประเทศไทยนั่นเองนะก็จริงๆแล้วเนี่ยเราอะใช้เวลาในการคิดแล้วก็ตัดสินใจเนี่ยนานพอสมควรนะคือใจเราเนี่ยอยากที่จะย้ายกลับมาอยู่ที่ประเทศไทยอะ นานแล้วแต่ว่า ไม่ได้ลงมือทำไม่ได้ปฏิบัติแล้วก็ไม่ได้แบบวางแผนอย่างที่แน่ชัดคือได้แต่คิดอะว่าแบบเอออยากกลับมาแล้วอยากกลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่จนเอ่อเมื่อประมาณต้นปีนี้อะนะมันก็ทำให้เราได้คิดขึ้นมาว่าเฮ้ยแบบ ฉันต้องลงมือทำแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยต้องต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแหละคือถ้ามัวแต่คิดอะมันก็เป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยจนตอนหลังเราก็เลย เริ่มทำการเอ่อหางานใหม่ก่อนนะแล้วก็เมื่อได้งานแล้วเนี่ยเราถึงตัดสินใจย้ายกลับมาที่ประเทศไทยนั่นเองส่วนสาเหตุหลักใหญ่ๆนะก็น่าจะมีประมาณสี่ข้อมั้งแต่จริงๆมันก็คือมีอะไรที่มันมากมายกว่านี้มากๆนะแต่เราก็ขอพูดเฉพาะสาเหตุหลักใหญ่ๆแล้วกันนะข้อแรกเลยก็คือเราเนี่ยรู้สึกว่าเอ่อเราอยากจะย้ายกลับมาอยู่ที่ไทยเพราะว่า มันใกล้กับครอบครัวเราใกล้กับเพื่อนฝูงใกล้กับญาติพี่น้องคือใกล้กับทุกคนน่ะคือถึงแม้ว่าเราจะอยู่กันคนละจังหวัดหรือคนละพื้นที่แต่ว่า เรายังสามารถไปมาหาสู่กันได้ง่ายมากกว่าคนละประเทศ แล้วพอยิ่งเจอสถานการณ์โควิดอ่ะมันเลยยิ่งรู้สึกว่าแบบโอ้โหการที่จะเดินทางมาเจอกันเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเลยนะอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าเราจะอยู่คนละจังหวัดแต่ว่าเรายังอยู่ในประเทศเดียวกันเนี่ยมันก็ยังทำให้เราออกไปมาหาสู่กันได้ง่ายด้วยนะและด้วยความที่ว่าครอบครัวของเราเนี่ยอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าญาติพี่น้องของเราเนี่ยก็อายุเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเนาะเราก็เลยคิดว่าเอออย่างน้อยอ่ะเราแบบย้ายกลับมาอยู่ที่เนี่ยนานๆที่เรายังได้ไปเจอเขาและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะที่ทำให้เราตัดสินใจว่าอยากจะย้ายกลับมาที่ประเทศไทยข้อที่สองเนื่องด้วยจากว่าเราเนี่ยอยู่ญี่ปุ่นมาประมาณแปดปีแล้วนะแล้วก็อยู่ที่เมืองเดิมด้วยเนี่ยมันก็เลยทำให้เราเนี่ยรู้สึกอิ่มตัวอิ่มตัวมากๆอ่ะแบบรู้สึกเบื่อเลยอ่ะคือไม่ว่าจะทำอะไรอ่ะมันรู้สึกว่ามันมันมันรู้หมดแล้วมันชินหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าเราอ่ะก็คืออยู่เมืองเดิมด้วยอยู่ที่เดิมด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้ย้ายอะไรไปไหนอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าเออมันมันชินไปทุกอย่างแล้วก็เลยรู้สึกว่าเบื่อนะถ้าจะพูดตรงๆก็คือรู้สึกว่าเบื่อแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบอยากจะได้ทำอะไรใหม่ๆเจออะไรใหม่ๆถึงแม้วันหยุดเราอยากจะไปเที่ยวเราก็ไม่รู้เลยว่าเราอยากจะไปไหนอ่ะเพราะว่าถ้าเป็นทุกครั้งอ่ะเราก็จะแบบสามารถ list หรือสามารถตอบได้เลยใช่ไหมว่าเราอยากไปที่ไหนอยากทำอะไรในวันหยุดอะไรเงี้ยแต่พอแบบอยู่ไปนานๆเข้าอ่ะเราเราไปมาหมดแล้วเรารู้หมดแล้วอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่มีที่ไหนที่เราแบบอยากจะไปแล้วอย่างเงี้ยมันไม่มีอาหารอะไรที่เรารู้สึกว่าอยากจะลองกินอยากจะลองไปร้านนู้นร้านนี้อะไรอย่างเงี้ยคือมันมันรู้สึกว่ามันมันไม่มีอะไรที่แปลกใหม่แล้วอย่างนี้ดีกว่าเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันคงอิ่มตัวจริงๆแล้วแหละข้อที่สามก็คือเอ่อเนื่องด้วยจากว่าเราเนี่ยก็คืออายุก็มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเนาะแล้วก็เราคิดว่าถ้าเราเนี่ยไม่ออกมาแล้วก็เปลี่ยนงานเนี่ยณตอนนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยหางานได้ยากยิ่งขึ้นนะเพราะว่าถ้าสมมติเนี่ยเราอายุสัก สามสิบห้า สามสิบหก ใช่ป่ะแล้วเราอะตัดสินใจที่จะลาออกจากบริษัทเดิมแล้วก็จะมาหางานใหม่ที่ไทยด้วยวัยแล้วก็ด้วยอายุเท่านี้อย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันเฮ้ยจะแก่เกินไปหรือเปล่ามันก็อาจจะหางานยากด้วยหรือเปล่าเพราะว่าพออายุมากขึ้นอย่างเงี้ยเราก็ต้องการเงินเดือนที่สูงขึ้นด้วยใช่ไหมแล้วเอ่อจะมีที่ไหนที่อยากที่จะรับเราด้วยเงินเดือนสูงขนาดนั้นแล้วก็มีที่ไหนที่อยากจะรับคนที่อายุเยอะแล้วเนี่ยเราก็เลยคิดว่าด้วยช่วงอายุช่วงนี้แหละน่าจะเป็นอะไรที่กำลังดีนะในการที่จะลาออกมาเพื่อได้เริ่มหรือว่าได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะเพราะว่าด้วยเขาเรียกว่าอะไรกำลังกายเหรอที่เรายังพอแบบมีอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ เอ่อการเรียนรู้ต่างๆเนี่ยมันยังสามารถทำได้อยู่เนี่ยถ้าแบบยิ่งเราอายุเยอะแล้วเนี่ยบางทีมันก็อาจจะไม่ใช่ทำไม่ได้มันก็อาจจะทำได้แต่มันก็อาจจะลำบากหน่อยเราก็เลยคิดว่าอะช่วง timing นี้แหละเป็นอะไรที่น่าจะโอเคแล้วนะก็เลยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เราตัดสินใจย้ายกลับมาที่นี่ในช่วงนี้ข้อที่สี่เนื่องด้วยจากว่าเราเนี่ยเป็นผู้หญิงเป็นต่างชาติเราก็เลยรู้สึกว่าแบบอืมการที่เราจะมีความก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากนะในที่นี้คือเราไม่ได้พูดถึงแบบทั้งหมดนะแต่เราพูดถึงบริษัทของเราจากประสบการณ์หรือจากสิ่งที่เราเห็นและก็สัมผัสได้นั่นเองนะอย่างบริษัทของเราเนี่ยก็ยังมีความเป็นญี่ปุ่นอยู่ก็คือเขาก็จะมีการแบ่งงานอะแบบของฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงอะออกอย่างชัดเจนเลยว่าผู้ชายทำงานแบบนี้ประเภทนี้ผู้หญิงทำงานประเภทนี้เนี่ยแล้วก็อย่างการแบบจะนัด meeting หรือนัดประชุมกันทีเขาก็จะเรียกเลยว่าผู้ชาย meeting ผู้หญิง meeting อะไรอย่างเงี้ยคือมันสามารถแบ่งออกได้อย่างชัดเจนเลยแล้วก็จากที่เราเห็นเนี่ยคนที่ตำแหน่งใหญ่ๆเนี่ยก็จะเป็นผู้ชายหมดเลยคือจะไม่มีผู้หญิงอ่ะมันก็ทำให้เราคิดว่าต่อให้เราทำงานไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็อาจจะเติบโตในตำแหน่งหน้าที่การงานอ่ะได้ยากนะแล้วก็ประกอบกับว่า งานที่เราทำเนี้ยตอนนี้มันก็น่าจะประมาณสี่ปีกว่ามั้งที่เราทำบริษัทนี้มันก็ค่อนข้างอยู่ตัวแล้วคือเราสามารถแบบทำได้แล้วรู้เข้าใจทุกสิ่งอย่างสามารถตัดสินใจเองได้อะไรอย่างเงี้ยสามารถที่จะแบบเออคุยกับลูกค้าทำอะไรเองได้อย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าอิ่มตัวแล้วมันก็ทำให้เราคิดว่าถ้าเราเนี่ยหางานใหม่ย้ายบริษัทเนาะแล้วก็กลับมาที่ไทยเนี่ยก็อาจจะทำให้เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆมากยิ่งขึ้นนะแล้วก็ทำให้เราเติบโตทั้งในด้านความคิดด้วยนะแล้วก็ทำให้เราได้แบบความรู้ใหม่ๆได้ประสบการณ์ใหม่ๆและเราก็คิดว่าประเทศไทยเนี่ยไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายนะก็สามารถที่จะมีความเอ่อเติบโตมีความก้าวหน้าได้ง่ายกว่าแล้วก็ไม่ได้มีการแบ่งเขาเรียกอะไรแบ่งชนชั้นแบ่งเพศกันอะได้ขนาดนั้นเมื่อเทียบกับประเทศญี่ปุ่นหรือเมื่อเทียบกับบริษัทญี่ปุ่นที่เราเคยทำอยู่นะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่เอ่อเราตัดสินใจเอ่อลาออกจากบริษัทเดิมแล้วก็หางานใหม่แล้วก็กลับมาอยู่ที่ประเทศไทยนั่นเองแล้วก็มีข้อสุดท้ายอีกข้อนึงนะเพิ่มให้ข้อที่ห้าเพิ่งนึกออกเลยก็คือสาเหตุหนึ่งนะก็คือว่าเราเนี่ยตอนที่อยู่ที่ญี่ปุ่นอ่ะทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะว่าเรากับพี่ปอมเนี่ยก็คือแฟนของเราเนี่ยอยู่กันคนละเมืองนะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าลำบากในการที่แบบเสาร์อาทิตย์จะต้องมาเจอกันทีอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องเสียค่ารถไฟ อ๋อค่อนข้างเปลืองเงินด้วยแล้วได้เจอกันก็คือแค่เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้เจอกันทุกวีคด้วยอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วเราจะใช้ชีวิตแบบเนี้ยต่อไปเหรอและเราก็ได้คุยกับพี่ป๊อปนะว่าในเมื่อเราทั้งสองคนเนี้ยมีความคิดที่อยากจะอยู่ด้วยกันอยากจะสร้างครอบครัวด้วยกันอยากจะกลับไทยถ้าอย่างนั้นเราก็ลองหางานใหม่ที่ไทยกันแล้วก็กลับมาอยู่กลับมาใช้ชีวิตด้วยกันที่ไทยก็น่าจะดีกว่านะเพราะว่าถ้าสมมุติอะแบบเรายิ่งกลับมาช้าอย่างเงี้ย อะไรหลายๆอย่างมันก็ยิ่งช้าขึ้นการสร้างครอบครัวมันก็ยิ่งช้าขึ้นอย่างเงี้ยแล้วด้วยอายุด้วยวัยของเราด้วยเนาะเนื่องจากเราเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยถ้ามันยิ่งแก่ไปกว่านี้มันก็อาจจะทำให้อย่างเช่นการมีลูกมันก็ยากขึ้นการสร้างครอบครัวหรืออะไรต่างๆมันก็อาจจะยากขึ้นด้วยนะและนี่ก็คือเป็นสาเหตุหลักใหญ่ๆนะที่ทำให้เราตัดสินใจย้ายกลับมาอยู่ที่ประเทศไทยนั่นเองซึ่งบางคนก็อาจจะมองว่าเฮ้ยเสียดายโอกาสเสียดายอนาคตอยู่ที่นู่นดีกว่าแล้วจะกลับมาไทยทำไมอย่างเงี้ยชีวิตก็ดีกว่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือเราก็เข้าใจนะแต่ว่าแต่ละคนเขาก็จะมีเหตุผลมีความคิดมีอะไรที่มันแบบ แตกต่างกันซึ่งตรงนี้แหละก็คือเป็นความคิดของเราเป็นการตัดสินใจของเรานะที่อยากจะมา แชร์ให้ทุกคนได้ รู้กันเนาะเพราะว่าหลังจากที่เรากลับมาเนี่ยก็คือมีคนถามอย่างเงี้ยเยอะมากนะรวมถึงคอมเมนต์ต่างๆด้วยนะที่เราได้ตอบไปหรือบางคนทักมาถามอะไรอย่างเงี้ยเพราะคงอยากจะรู้แหละว่าแบบเฮ้ยอะไรทำไมถึงตัดสินใจกลับมาอยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจทำคลิปนี้ขึ้นมานะเพื่อที่จะได้ให้ทุกคนเนี่ยได้รู้ถึงสาเหตุในการตัดสินใจย้ายกลับมาอยู่ที่ไทยของเรากันนะและทั้งหมดที่เราได้พูดไปนั้นก็พูดได้เลยนะว่าเป็นสาเหตุหลักใหญ่ๆแล้วกันจริงๆมันยังมีสาเหตุแบบย่อยสาเหตุเล็กๆหรือว่าสาเหตุอะไรต่างๆอ่ะอีกมากมายเลยนะแต่ว่าเราขอเก็บไว้แล้วกันเนาะก็ขอแชร์ประมาณนี้แล้วกันนะที่ตอนแรกเราได้บอกไปว่าสี่ข้อเนาะแต่ว่าเราเพิ่งมานึกได้อีกข้อหนึ่งก็คือข้อที่ห้าเลยเพิ่มไปให้นะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราก็จบคลิปกันที่นี่เลยแล้วกันนะยังไงก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ให้เราแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ให้เราก็อย่าลืมช่วยกด subscribe ให้เราด้วยจะได้เป็นกำลังใจให้เราเนาะและยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราไปก่อนนะบ๊ายบาย